เมียเหรอเนี่ย
ทหาร
ฮะ
ทหาร
เลี้ยงผา
เฮ้ย
เลี้ยงผา
ทหารทหาร
เลี้ยงผาวะเนี่ยมึงอะ
เลี้ยงผาตาหวานต้องมีกันบ้างวันนี้ เฮ้ย
เหมือนเลยหน้าเหมือนเลย
เหมือนทะเยอคนเดียวพอแล้วกูอะเฮ้ย มึงเดี๋ยวเดี๋ยวที่คุยธุระก่อน โอ้โห วันวันชีวิตมึงเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคุยธุระก่อน เฮ้ย มึง มึงมาขวางทำไม
อืม
มึงมาขวางกูทำไม
ทำไมอ่ะ
หลีกไปทำไมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วเริ่มสุดจะทนกับมึงแล้ว
ทำไมอ่ะ แล้วไงต่อ
กูสุดจะทนแล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
โอ้โหไอ้บ้า มึงจะเดี๋ยวมัน มึงบ้าไหมเนี่ย ลูกอยู่ได้ลูกอยู่ได้ เออ ไอ้ห่า ถอยไป เดี๋ยว นี่กูเกลียดหนวดมึงมากกูเจ็บเลยเนี่ยหนวดมึงเนี่ย โอ้โหหนวดมึง สุด สุดบรรยายเฮ้ยผู้หญิงเมื่อกี้
ไม่
เป็นแฟนกู
เป็นแฟนมึงแล้วนี่คุณเมียมึงก็มีอยู่เนี่ย
ถอยไป
ไม่ถอย
เมื่อกี้แฟนกูแหมเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาแป๊บนะ
ทำไมอ่ะ
อีกทีนี้กูกำลังดีใจแล้วอีกทีอีกทีอีกทีดิ
โหแล้ว
อยู่เฉย
พงท่านแล้วยังไงเนี่ยเอาไงดี
เนี่ยคือเสด็จพี่เทพฤทธิ์
เอ้า
พี่ชายของเราเทพประธาน
เอ้า แล้วไงต่อ
ไม่ต้องใช้กำลังหรอก
ได้สู้เลยป่ะ สู้ไหม
เอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราชแล้วเขาก็หนีไปเอง
อ่าฮะ
หลีกไปหลีกไป
ไปซะ ไป
เมื่อสักครู่น่ะแฟน
ฮะ
เมื่อครู่เนี่ยแฟนกู
แฟนมึง
เออโอ้ย
กูไม่เชื่อ
อะไรเนี่ย มึง
เฮ้ยอะไรแปลกๆตรงนี้นะ
ลามกจริง
ไปซะ
ไม่ไป
ไม่ไปไม่ไป
กูไม่ไป
ไม่ไปเหรอ องค์เทพราชเสด็จแล้ว
เทพราชมาไอ้เพื่อนวิ่ง
เออเข้ามาทางโน้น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 
ทางไหน
มาทางโน้นทางโน้นมาทางโน้น มาทางโน้นมาทางโน้น
เฮ้ยหยุดหยุดพอ มันมาทางไหนแน่ไอ้เทพราชมึงอะ
ทางโน้น
ทางไหน
ทางโน้น
ทางโน้นใช่ไหม
อืม
กูได้ไปทางนี้
ได้ดิ
มึงไงเนี่ย ไม่อายเขาไหมคนดูเนี่ยเยอะเนี่ย มึงอายไหมอ้าวโห อายเอาไหมถามจริง แกมากเลย มึงแน่มากเลย เล่นไม่เล่นไม่อยากมึงช่วยเฉยก่อน ไปกลับ ไม่ต้องได้แล้วมีผู้หญิงอ่ะ ไป
ก็ป้า
ไม่เอา
ป้าน้ำเพชร
เอามึงเก็บเอา ไป กลับ มึงเนี่ยสร้างความเสื่อมเสีย มึงไม่อายตรงนี้เนี่ยคนดูเยอะแยะเนี่ย มึงเล่นเลยมันเป็นกระเทยเนี่ยแล้วมึงอ่ะ อ่ะแล้วมึงเล่นนะ มึงนี่นี่มึงคุยกูแบบจริงๆนะ ตอนแรกมึงบอกว่าไง ตอนแรก ตอนแรกมึงบอกว่าไง มึงคบกับกูเนี่ยตอนที่มึงมาจีบกูเลยอ่ะมึงขอไลน์กูวันแรกอ่ะบาสมึงบอกกูว่าไง จะมึงจะไม่วุ่นวายกับกูไม่ทำให้อับอายเนี่ยมันอับอายเนี่ยมึงมาจูบเนี่ย
ไม่รู้
แล้วหนวดมึงเนี่ยมึงกูจะกระจี้ไปหมดแล้ว
เอาก็มึงคนบอกเองไอเอสบอกให้กูไว้หนวดกูชอบมันจีดี
มึงทำตัวมึงมึงไม่เหมาะที่จะคู่กับกูอ่ะ คือกูดีเกินไปอ่ะ เอางี้มึงฟังกูนะมึงกับกู เลิกกัน และเดี๋ยวกูจะไปมีใหม่ด้วย
เอาละกระเทยโศก
ใช่ กูไม่เคยดีเลย ไอ้อะไรไล่กูไล่กู มึงถามว่ารู้สึกของมึงไหม
มึงพูดอะไร
ว่ากูรู้สึกยังไงอะ
นี่ไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อก่อนนะแม่อะไรอะไรก็ใหม่ๆอะดีไปหมดอะไรอะไรก็ชมหนูน่ารัก แต่พอนานวันไปอะหาว่าหนูเล้าหรือ ใช่ดิกูมันไม่เคยดีมึงไปจากกูเนี่ยมึงไปกับกูกี่ครั้งแล้วกูเคยทำใจได้ไหมกูทำใจไม่ได้ กูรักไง มึงจะอะไรกูอีกพ่อแม่ก็รับรู้ผ่านเข้ามาตลอด
นี่พูดดีเลย
ชีวิตกูจะเหลืออะไรนะขาดมึงไปไหน กูคิดว่ากูจำใจกูทำใจไม่ได้กี่ครั้งแล้วที่มึงไปมึงก็ส่งทางก็มาหากู กูไม่เคยทำ
ไปไหน ไปไหน ฮะไปไหน
หน้าเป็นหมาหงอยเลย
มาเร็วมาเร็วให้อภัยแล้ว
ถามกูสิกูให้อภัยพวกมึงไหม
มามามาซ่าต่อซ่าต่อปีปี
ไม่เศร้าแล้ว ไปแล้ว
มาเราช่วย
กูเลิกเศร้าแล้วเป่าให้พ่อมึงเศร้าสิ ผมเลิกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
แกหัวนมโผล่อะ วาย
พี่แดงอย่าเล่นอย่างนี้ดิรู้เปล่า
แล้ว
ไม่ชอบ
แล้วจะเอาไง
เอ๊ะไปแล้วเดี๋ยวหนูไปแล้วนะ
ทากว้างจริง
เดี๋ยวหนูไปแล้วนะ พี่แบงค์ แบงค์สวัสดีค่ะ จ๋าดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะ
ครับ
พี่แบงค์
ว่า
พี่แบงค์หล่อขึ้นอ่ะ
รู้แล้วแล้วทำไม
หน้าบวมมากเลยอ่ะ
อ๋อจะกินผักบวบ
เออไปแล้วนะ โอ้โหโสดโสด ไปแล้วนะ ไปแล้ว
โชคดี โอ้โหรูปร่าง คิดได้เลย
สนุกมากไหม
โอ้ท่านผู้หญิงที่เราช่วยไว้เนี่ยไปไหนเสียแล้วพระเจ้าค่ะ